วันที่ 1 ธันวาคม 2554 ที่จังหวัดพิจิตร บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลุม อำเภอวชิระบารมี นายพยนต์อัศวพิชยนต์ นายอำเภอวชิระบารมี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันโรคเอดส์โลกประจำปี 2554 โดยกิจกรรมดังกล่าว ได้มีนักเรียนนักศึกษาและอสม.ประจำหมู่บ้าน แต่งชุดแฟนซีล้อเลียนโรคเอดส์ถือป้ายรณรงค์โรคเอดส์และป้ายวิธีการป้องกันโรคเอดส์เดินรณรงค์ไปตามท้องถนนสายต่างๆภายในหมู่บ้านและชุมชน ภายในตำบลหนองหลุม พร้อมกับแจกถุงยางอนามัยและแผ่นพับ วิธีการป้องกันโรคเอดส์อย่างถูกต้องแก่ประชาชนและเยาวชน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรและสาธารณสุขอำเภอวชิระบารมี ได้ออกรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการติดเชื้อโรคเอดส์รวมทั้งวิธีการป้องกันโรคเอดส์อย่างถูกต้องถูกวิธี แก่กลุ่มเยาวชนและนักเรียนโรงเรียนบ้านบัวยางตำบลหนองหลุม ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนประชาชนกลุ่มผู้ใช้แรงงานได้มีความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันโรคเอดส์และลดปริมาณผู้ติดเชื้อโรคเอดส์ สำหรับจังหวัดพิจิตรมีสถิติผู้ป่วยติดเชื้อโรคเอดส์สะสมตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2554 มีผู้ติดเชื้อโรคเอดส์ทั้งหมดจำนวน 3,609 ราย เสียชีวิตไปแล้ว 1,397 ราย ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างผู้ใช้แรงงานทั่วไป 81% โดยล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเอดส์อายุเพียง 7 ปี สาเหตุจากการมีเพศสัมพันธ์ไม่สวมถุงยางอนามัย ชานพงษ์พุ่มพึกษ์ถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมารายงาน